ก็มาพบ เธอจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ครับพี่น้อง
นี่เธอเป็นใครชะไหนนี่ ชะไหนนี่ กันแล้วนะ ตกมายังบาดาลของข้า พาแปลกใจ แม่นาง แม่นางตื่นขึ้นมาก่อน เร็ว ตื่น
เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา ข้าตกใจ เอ็นี่เขา เป็นใคร
ไม่ต้องกลัวข้า
เอ่ ย แปลกใจจริง เสด็จแม่เพคะ
เจ้าจะกลัวข้าทำไมข้าเป็นคนช่วยเจ้าไว้
อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ ที่นี่
แม่นางเดี๋ยว เจ้าไม่ต้องกลัวข้าเพราะว่าข้าเป็นคนช่วยเหลือแม่นาง ข้านะให้นามว่านาคินเป็นพญานาคราชเฝ้าปากป่องช่องบาดาลแห่งนี้
หม่อมฉันให้นามว่าแสงโสมเพคะ
เจ้าแสงโสม
เพคะ
และจู่ๆตกมายังปากป่องช่องบาดาลของเราได้ไง
หม่อมฉันถูกพี่สาวแท้ๆของหม่อมฉันที่ชื่อว่าริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่สาวเจ้าแต่มันน่าแปลกนะเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์แท้ๆแต่ยังมีชีวิตอยู่เอาอย่างนี้นะเราเนี่ยอยากจะช่วยเธอแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเธอไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อแล้วให้เสด็จพ่อเป็นคนช่วยเหลือเอง
จริงนะเพคะ
ไปด้วยกัน
ช้าก่อนท่านพี่ ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ท่านพี่
นางมนุษย์
มนุษย์เหรอ
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยท่านพี่มนุษย์ไม่สามารถลงมาปากปองช่องบาดาลของเราได้นะ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็จริงๆนี่มนุษย์นี่ไง
โอ้โหสวยซะด้วย พี่ ฉันไม่เคยเจอนางมนุษย์มาก่อน บอกตรงๆนะชอบ ขอแล้วกันคนเนี้ย
เฮ้ย
อ้าว
จะมาของ่ายๆแบบนี้ได้ยังไงเขาเดือดร้อนมาเขาต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวพี่จะพาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อมันยังไม่ถึงเวรของเจ้าเลยกลับไปก่อน
เดือดร้อนก็ดีดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผู้ชงเป็นน้ำแข็งให้
ทำไมวะ
จะได้ไม่เดือดร้อน
โอ้มึงนี่เย็นละเยือกเลยครับว่างั้นเถอะ
เย็นมันตั้ง
ไปกลับไปก่อนไปเดี๋ยวจะช่วยเขาเอง
เอาเลย
อะไร
ข้ารู้ว่าท่านพี่ก็คิดอะไรข้าก็คิดเหมือนท่านพี่แหละเอางี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ไม่ได้เขาเดือดร้อนมาพี่ต้องการพาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเจ้าต่างหากกลับไปก่อนไป
นี่มึงจะไม่ให้กูจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ไม่ให้ไง
อ้าวถ้าไม่ให้งั้นลูกผู้ชายมึงกับกูมาสู้กัน
รอง
ถ้าใครชนะ ได้นางมนุษย์คนนี้ไป
มึงเป็นน้องพี่แต่ท้ากูสู้เพื่อผู้หญิงคนเดียวได้สิวะกูจะสู้กับมึงก็ได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะช่วยเลย
ระวังตัวด้วยนะเบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสบายมาก เดี๋ยวพัน
โอ้โห ต่อหน้าผู้หญิงมึงเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
มาดิ
เอาเฮ้ย
อ๋อ
ทีหลังบอกกันล่วงหน้าหน่อยเว้ย
ระวังด้วยนะเบ
อ๋อ
มา มานี่มานี่มานี่
เป็นศึกแย่งชิงหญิงนะครับตอนนี้
โอ้ยนั่นก็เชื่อฟังจริงๆ เฮ้ย พ่อ
นาคินผู้ชม เอา เดี๋ยว เสด็จพ่อเอาไงอ่ะ นั่ง
เสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องจะกราบทูล ท่านพี่นาคิน แอบพาผู้หญิงมาในเวลาทำงานอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เลยผู้หญิงคนนี้เขาพลัดตกมาเขาต้องการความช่วยเหลือแต่ไอ้ลูกมาถึงไม่ฟังเหตุฟังผลจะมาขอผู้หญิงคนนี้เลยสู้กันเกิดขึ้นพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะลูก เจ้าทั้งสองคนอย่าได้ทะเลาะกันไปเลย เพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นพ่อรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอเดชะเสด็จพ่อ มันแปลกมากเลยนะพี่ค่ะ นางมนุษย์ผู้นี้ ตกลงมาปากปล่องช่องบาดาลของเราแต่ยังมีชีวิตอยู่
เสียเวลา
ก็หม่อมฉันไม่เคยพบเคยเห็นหรอกพี่ค่ะ
ฟังเรานาคราชขอใช้อำนาจ วันนี้
มีอะไรใหม่ๆตลอดเลย
จง อย่าหลงทิศเดินผิดที่ ฟังถ้อยวจี ชักจูง
อยากบอกคนดี ว่าพี่เสียดาย อยากบอกคนดี ว่าพี่เสียดาย จำเป็นต้องไกล น้องแก้ว พ่อเขาตีเนียนสั่งให้เปลี่ยนแนวต้องยอมปล่อยน้องแก้วกลับกรุง ยอมเลยอ่ะ
อกหักตลอด ยอดรัก นี่อกหักตลอดเรายอดรัก
มีแต่คนใหม่ๆ
มนเสกมากักปิดกัน เห็นนางมนุษย์ สุดเลยนั้นเห็นนางมนุษย์ สวยสุดเลยนั้น พาใจ พี่ฝันคุยฟุ้ง
พี่จะรอคอย ปล่อยจะรักใคร หาอายุที่มันใกล้ ใกล้กัน
มีแต่คนเก่ง มีแต่คนใหม่ๆ
หาอายุ
ช่วงนี้ตื้อ
ที่มันใกล้ ใกล้กัน ขอบอกได้เลยไม่เคยดื้อรั้น ที่นี้ รักมันหมายมุ่ง
พี่ป้า คงยากจะเปลี่ยน เพราะเขานั้นเสียน จีบสาว อีกทั้งพี่บอล ก็ลอนไม่เบา กลัวรักปวดร้าวไม่รุ่ง วัยรุ่ แล้วไหล มากมายความลับ ทุกคนฟังดีๆนะ
ฟังอะไรอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ปอยขอ อยู่กับ คุณลุง
โอ้โห สุดเลย
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
ทำไมเหรอจ๊ะ
เป็นเสรีไงเรียกพี่
อย่าอยู่กับพี่เลยเพราะว่าพี่น่ะคิดเจ้าเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
อ๋อ
อย่ามาใกล้พี่ด้วย
พี่กันอย่ามาใกล้พี่ด้วย
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
ไปเลย
ไป ไปสิ
ไปเถอะไปไอ้ตัวโก้
ว่าจะคอยแวะหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว อย่าท่าทางระวังการอะไรคุณพ่อขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยครับเป็นเรื่องของเราครับ